มิ ส่งกระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ คณะวิศวกรรมศาสตร์พบประชาชนและนักศึกษา ดำเนินรายการโดยคณาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ เปิดรับสมัครนักศึกษาหลักสูตร วิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมการผลิต โดยมุ่งเน้นในการเพิ่มทักษะความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ ให้กับนักศึกษาในระดับวิชาชีพชั้นสูง ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิศวกรรมศาสตร์ ให้กับเยาวชนในท้องถิ่น และพื้นที่ใกล้เคียง เพิ่มศักยภาพแก่ประชาชนในท้องถิ่น ให้ดำรงชีพ โดยพึ่งพาตนเอง พร้อมทั้งเสริมสร้างสมรรถนะในวิชาชีพอย่างเป็นรูปธรรม สอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า แปด แปด เก้า และ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ ห้า สอง หรือที่เว็บไซต์ ซี พี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช มิติใหม่แห่งการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ มุ่งสร้างบัณฑิตคุณภาพ จากอุตสาหกรรมภูมิภาค สู่อุตสาหกรรมอาเซียน และส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่น
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะครับเป็นช่วงเวลาของทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับจะมาจัดรายการให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับก็จะมี ประชาสัมพันธ์นะครับมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มี บอกเล่าเก้าสิบเรื่องกิจกรรมในคณะนะครับมีข่าวสารสาระน่ารู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับแล้วก็มีเพลงเพราะให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับซึ่งวันนี้ผู้ดำเนินรายการก็คือกับผมอาจารย์ป่านจักรีวิชัยรหัสนะครับจากคณะวิศวะนั่นเองนะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ พอดีติดภารกิจต้องไปงานฌาปนกิจศพของรุ่นพี่ที่เคารพนะครับก็เลยไม่ได้มาจัดรายการก็ห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์นะครับคุณผู้ฟังก็สำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีที่สามสิบสิงหาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั่นเองนะครับ ก็ รายการจากทางคณะวิศวะเรานะครับช่วงแรกช่วงนี้ก็ต้องเป็นการ ประชาสัมพันธ์หลักสูตรของคณะนะครับก็ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับตอนนี้เปิดหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตซึ่ง นักเรียนรุ่นรุ่นแรกของเราก็ได้เรียนกันมาสองเดือนแล้วนะครับก็ เป็นหลักสูตรที่รับนักศึกษา รับนักเรียนที่จบชั้นม หก นะครับหรือว่ารับนักศึกษาที่จบ ชั้นปวชหรือปวสมาเรียนวิศวกรรมการผลิตหลักสูตรสี่ปีนะครับ ก็เรียนจบมาแล้วได้วุฒิวสบหรือว่าได้วุฒิวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนั่นเองนะครับก็เป็น ศักดิ์และสิทธิ์นี่เทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วไปของประเทศไทยนั่นเองนะครับซึ่งหลักสูตรของเราก็ทางสกอหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาของทางส่วนกลางก็ได้ รับรองแล้วนะครับว่าให้เปิดได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีช่วงนี้มีข่าวดีสำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่มีลูกหลานที่เรียนจบมาแล้วยังไม่มีที่เรียนนั่นเองนะครับเพราะว่า ทางคณะวิศวะของเราจะรับนักศึกษาในเทอมที่สองอีกนะครับก็คล้ายๆกับว่าจะเริ่มต้น อีกหนึ่งรุ่นนั่นเองนะครับ ก็จะรับทุกๆเทอมไปนะครับสำหรับ เทอมที่สองนี่ก็จะเริ่มเปิดรับตั้งแต่บัดนี้จนถึงประมาณปลายปลายเดือนกันยายนนะครับซึ่งรายละเอียดก็สามารถ ติดตามได้ทางเว็บไซต์ อี เอ็น ดอท ซี พี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับหรือว่า ทาง Facebook ของคณะวิศวะนะครับก็เข้าไปที่ในหน้า Facebook ของตัวท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็พิมพ์ตรงคำว่าค้นหาเพื่อนนะพิมพ์คำว่า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิก็จะมีหน้า Facebook ของคณะมาก็สามารถแอดเพิ่มเป็นเพื่อนกันเข้าไปแล้วก็โพสต์ถามรายละเอียดการรับสมัครได้นะครับก็ จะเปิดรับสมัครกันตั้งแต่บัดนี้จนถึงปลายปลายเดือนกันยายนนะครับต้องมีการ สอบคัดเลือกรายงานตัวและให้เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็จะเริ่มเรียนกันใน เทอมที่สองของ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นั่นเองนะครับซึ่ง ช่วงนี้การรับสมัครในส่วนของเทอมที่สองนี่ก็มีกันหลายคณะนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของคณะพยาบาลเองก็เริ่มเปิดรับสมัครกันแล้วนะครับถึงตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายนซึ่งคุณสมบัติของผู้สมัครก็จะเป็นไปตามประกาศของมหาวิทยาลัยหรือว่า ตามสปอตโฆษณาที่ได้ยินตอนช่วงต้นชั่วโมงนั่นเองนะครับ แล้วก็มีของทางมหาวิทยาลัยชีวิตก็รับสมัครนักศึกษาของเทอมที่สองอยู่ตอนนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้รายละเอียดคลิกเข้าไปครับ ซี พี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ก็จะมี ประกาศการรับสมัครอยู่หรือว่าถ้าจะอยากจะเฉพาะเจาะจงไปที่คณะวิศวะเลยก็ เข้าไปที่เว็บไซต์ อี เอ็น ดอท ซี พี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นั่นเองนะครับก็ การรับสมัครเทอมสองนี่ก็จะ ปกติแล้วการเรียนปริญญาตรีของวิศวะนี่จะเรียนกัน สี่เทอมเออสี่ชั้นสี่ปีคือแปดเทอมนั่นเองนะครับ แปดเทอม ก็ถ้าคนที่เข้ามาในเทอมที่สองก็จะนับเป็นเทอมแรกนั่นเองนะครับก็นับอีกแปดเทอมถึงจะจบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ นักเรียนนักศึกษาที่อยากจะเข้ามาเรียน ในหลักสูตรของวิศวกรรมการผลิตนะครับก็เปิดรับกันแล้วตั้งแต่บัดนี้จนถึงปลายปลายเดือนกันยายนซึ่ง ถ้าท่านสนใจจะมาสมัครจริงๆก็เดินทางมาได้เลยครับที่อาคารของคณะวิศวะนะครับอยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับถ้ามา มาทางเส้นชัยภูมิตาดโตนนะครับถึงประตูใหญ่แล้วก็ อาจจะเลยไปถึงแยกห้วยชันก่อนแล้วค่อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงถนน ห้วยชันที่จะไปห้วยต้นนะครับก็ขับไปเรื่อยๆ ประตูที่สองจะเป็นประตูของคณะวิศวะนะครับประตูแรกเป็นประตูศาลปู่ด้วงย่าดี เลยเป็นประตูที่สองนะครับจะเป็นประตูคณะวิศวะก็สามารถเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่สอบถามกันได้เลยว่าจะส่งใบสมัครไปกรอกใบสมัครแล้วก็ส่งหลักฐานที่นั่นได้เลยนะครับซึ่ง หลักฐานการสมัครก็เช่นเคยก็เหมือนเดิมนะครับที่รับสมัครกันมี สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาวุฒิการศึกษานะครับแล้วก็ถ้าท่านที่มีความสามารถพิเศษหรือว่า เรียนดีอะไรพวกนี้เรียนดีนี่ต้องมีวุฒิการศึกษามา แนบอยู่แล้วนะครับถ้ามีความสามารถพิเศษก็ แนบ portfolio หรือว่าแฟ้มสะสมงานเข้ามาด้วยตอนที่สมัครนั่นเองนะครับ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับรายละเอียดนะครับ ก็ช่วงนี้ประชาสัมพันธ์กันไปแล้วนะครับรับสมัครทั้งคณะวิศวะก็รับสมัครนักศึกษานะครับทั้งคณะพยาบาลทั้งมหาวิทยาลัยชีวิตนั่นเองท่านที่สนใจก็ ถ้าจะสะดวกที่สุดนะครับก็เตรียมหลักฐานของท่านถ่ายเอกสารมาหลายๆชุดหน่อยแล้วก็เดินทางเข้ามาสมัครเลยก็ น่าจะได้คำตอบแล้วก็ได้สมัครคือได้ชัวร์หรือได้ได้รับสมัครจริงๆนะครับถ้าถ้าบางทีถ้าส่งไปรษณีย์มาบางครั้งอาจจะ ไม่แน่ใจจะตกหล่นนะครับก็ประชาสัมพันธ์ไว้นะครับทั้งสามคณะเลยทั้งคณะวิศวะทั้งคณะพยาบาลทั้ง มหาลัยชีวิตนะครับ
ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ ไม่มีฉันเหลืออีกแล้วใน ใจ เจ็บมันเป็นอย่างไร เข้าใจลึกซึ้งก็วันนี้ อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้และทำทุกอย่าง ที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาช่างง่ายได้ ไม่อาจจะลบภาพเธอ จากความทรงจำที่ฝังในใจ อยากหยุดเวลาไว้ ไม่อยากให้เธอต้องเจอเขา อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้ ทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไป ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนหัวใจและฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียง รักเธอจะได้ไหมรักเธอ ตลอดไป
ให้ดำรงชีพโดยพึ่งพาตนเอง พร้อมทั้งเสริมสร้างสมรรถนะในวิชาชีพอย่างเป็นรูปธรรม สอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า หก เก้า แปด แปด เก้า และ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ ห้า สอง หรือที่เว็บไซต์ ซี พี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช มิติใหม่แห่งการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ มุ่งสร้างบัณฑิตคุณภาพ จากอุตสาหกรรมภูมิภาค สู่อุตสาหกรรมอาเซียน และส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่น